สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งนะครับ วันนี้อยู่กับงานขุดคลองครับ ขุดคลองเอาดินนะ ขุดคลองให้ฟรีครับ งานทอยปากบ่อครับ ตอนนี้น่าจะ ได้ครึ่งทางแล้วครับ น่าจะร้อยกว่าเที่ยวแล้ว นี่ครับ ขุดคลองครับ กว้างประมาณ เจ็ดแปด เมตรนะครับ ปากกว้างนะ คลองเดิมนี่ น้ำแห้งแล้วนะ เจ้าของที่บอกว่า เก็บน้ำไม่อยู่ครับ ก็เลยขยายครับ เอาคลองใหญ่กว่าเดิม ลึกกว่าเดิมครับ ขุดคลองนะ แล้วเอาไปถมคลองอีกฝั่งหนึ่งครับ ดึง slope เนียนๆครับ กับปีก slope นะ วันนี้วิ่งด้วยกัน สี่ห้า คันครับ งานทอยปากบ่อครับ ตอนนี้เราอยู่อำเภอห้วยเม็กครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับ วิ่งด้วยกัน สี่ห้า คันครับ อันนี้เราขุดคลองให้ฟรีนะครับ เจ้าของที่นี่ อ่า ให้ทอยไปถมคลองอีกฝั่งหนึ่งครับ ขุดคลองให้ฟรีครับ สวยๆแบบนี้เลย เดี๋ยวให้ชมกัน เดี๋ยวพาเดินไปชมครับ ขุดคลองเป็นรูปตัวซีนะ นี่ครับ เนียนๆแบบนี้เลย นี่นะ ฝั่งนี้ก็เข้าโค้งนะ เข้าโค้งเป็นรูปตัวซีครับ ตอนนี้ได้ครึ่งทางแล้ว ความลึกก็ประมาณสามเมตรครับ ตักงานเที่ยวนะครับไปถมคลอง คลองอีกฝั่งหนึ่งครับ งานทอยประมาณร้อยกว่าเมตร วันนี้วิ่งด้วยกันห้าคันครับวันนี้ แมคโครไม่ได้จอดเลยนะ ทอยห้าคันครับทอยปากบ่อ จอดทีเดียวครับตอนกินข้าวเที่ยงครับ แล้วก็ตอนเลิกงาน นี่ครับท่านใดสนใจนะที่อยากอยากขุดสระหรือหรืออยากขุดคลองนะขุดให้ฟรีครับ ขุดให้ฟรีแต่ว่า อ่า ราคาเที่ยวก็ ราคาปากบ่อครับ ก็ไม่เกินสองร้อยนะ ราคาเที่ยวแล้วไม่เกินสองร้อยครับพร้อมดัน แล้วแต่ระยะทางครับ โอ้ดินแข็งครับ เป็นหน้าดินนะแล้วก็เป็นชั้นหิน แล้วก็ลงไปเป็นดินเหลืองครับ ดินเหนียวเหลืองๆ ถัดจากดินเหลืองก็เป็นดินตับม้าครับ ด้านข้างตรงนี้จะปั้นเป็นทำถนนครับทำถนนรอบครับ ตักใส่หกล้อไปด้วยแล้วก็ปั้นถนนด้วยนะ ก็จะช้าหน่อยครับ แบบนี้ ขุดทั้งวันก็ ไม่ต่ำกว่าร้อยเที่ยวครับไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยเที่ยวนะ เมื่อวานย้ายเข้ามาตอน อ่าสิบเอ็ดโมงนะ ตักถึงห้าโมงเย็นก็ได้เจ็ดสิบกว่าเที่ยวครับ นี่ครับแมคโครไม่ได้จอดเลยนะ จอดทีเดียวตอนพักเบรกกินข้าวครับ นี่ครับแต่ง slope ไปด้วยครับ ขุดคลองก็จะช้าหน่อยครับ เพราะว่าต้องแต่ง slope สองข้างไปควบคู่กันครับ แล้วก็ดึงดินขึ้นปั้นถนนตรงนี้ด้วยครับ อ่ะส่งท้ายกับคันนี้ครับ มีปีก slope ก็จะเร็วหน่อยครับเวลาแต่งด้านข้างนะ ก็จะประหยัดน้ำมัน เพิ่มขึ้นมาหน่อยนึงครับ แล้วก็การอุ้มดินนี้ก็จะอุ้มได้เยอะขึ้นนะ แต่ว่าก็ต้องอมีข้อเสียนะ บูชสลักหลวมเร็วครับ ข้อเสีย นี่ครับก็ มีติดปีก slope ก็ดีนะแต่ก็มีข้อเสียเหมือนกัน ขนาดอัดจระบีทุกวันนะ ก็หลวมเร็วเหมือนเดิมครับ แล้วคันอื่นนะครับ ที่ไม่ไม่ได้ติดปีก slope นะ อันนี้ผม ไม่รู้นะว่าจะหลวมเร็วแบบนี้ไหม ไม่เกินสองปีครับ บูชสลัก ก็หลวมแล้วครับ ถ้าติดปีก slope แบบนี้นะ ขนาดอัดจระบีทุกวันนะเนี่ยก็ยังหลวมครับ อ่ะโอเคครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องจอจ๊อบดั้มซิ่งไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ลาท่านผู้ชมไปแล้วครับ สวัสดีครับ